กราบสบายดี สบายดี สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สาวลาวคนอินดี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนเนาะเบิดทุกหม้องทุกบ่อน มื้อนี้จ้าพี่น้องน้ำก็สิพาท่านผู้ชมหรือว่าพา เอฟ ซี ทุกทุกคนเนาะมาชมความเจริญอยู่ย่านพลัดพงนะคะทุกคน ตอนนี้น้ำก็ยืนอยู่นะคะ ยืนอยู่ตรงไหนเนาะ <laughs> ตอนนี้น้ำก็ยืนอยู่บนสถานีเด้อพี่น้องเด้อ บนสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส พร้อมพงษ์นั่นเองค่ะ น้ำก็แนมไปเห็นอั่นเขาเจ้าน่าจะเช็ดกระจกหรือทำความสะอาดอะไรสักอย่างนี่แหละทุกคน นู่นนะคะ เห็นบ่ ตอนแรกน้ำก็คิดว่าอิหยังเนาะ เออแนมไปแนมมาก็เลยอ๋อน่าจะเป็นคนเขาเจ้ามาทำความสะอาดเนาะพี่น้องเนาะ ทุกคนขาอยากจะบอกว่าย่านนี้คือ เราเคยมานะคะน้ำเคยมาแต่ว่าหะน้ำบ่เคยได้ถ่ายคลิปเนาะรีวิวย่านนี้ให้พี่น้องเบิ่งนะคะ มื้อนี้น้ำมีโอกาสเนาะพี่น้องเนาะน้ำก็เลยอยากถ่ายรีวิวให้ท่านผู้ชมหรือว่า เอฟ ซี เบิ่งเนาะพี่น้องกะมาเบิ่งมาชมนำกันทุกคนว่าสิเจริญ แล้วก็สวยงามขนาดไหนนะคะท่านผู้ชม นี่มองไปก็อ้อมล้อมด้วยตึกนะคะพี่น้อง ตึกที่สูงแล้วก็มีรูปร่างแบบว่า ไม่เหมือนที่อื่นนะคะบ่แน่ใจว่าเป็นโรงแรมหรือว่าเป็นอิหยังเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าเป็นคอนโดนะคะ ก็จะเขียนชื่อประมาณนี้เลยเนาะพี่น้อง นู่นอันนั้นก็จะก็ทำความสะอาดอยู่เนาะทุกคนเนาะ ดูสิคะเป็นตึกแบบเป็นอะไรนี่ เป็นชั้นๆคล้ายๆบันไดหั้นนะพี่น้องเนาะ สวยงามขนาดเลยทุกคน มาชมนำกันพี่น้องว่าความเจริญย่านนี้เป็นแบบใดแล้วเนาะ ปัจจุบันนี้นะคะ โอ้โฮ นี่ทุกคน ตึกอันนี้เป็นตึกแถวก็ยังมีเนาะพี่เนาะ ตึกแถวก็ยังมีนะคะ แต่ว่าคอนโดนี่ก็ โอ้โฮ คอนโด อันนี้งามขนาดเลยพี่น้องเบิ่งป๊าอย่าแหงนหลายเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิเจ็บคอนำข้อยป๊าทุกคนเนาะ คอนโดสวยงามสูงขนาดเลยพี่น้อง นี่ทุกคน นี่ อ๋อ นี่พี่น้อง มีพื้นที่ว่างแต่ว่าเขาเจ้าก็น่าจะมีก่อสร้างขึ้นมาอีกเนาะ เพราะว่าเห็นเขาเจ้ากำลังเตรียมพื้นที่อยู่นะคะ แนมลงไปก็จะเห็นเป็นถนนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เห็นซอยนะ สุขุมวิทสามสิบเก้านะคะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นรางรถไฟนะคะทุกคน โอ้โห บอกว่า อ่า อยากจะบอกว่าย่านนี้แบบว่าแปลกหูแปลกตาขนาดเลยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห ทุกคนดูสิคะ มีแต่ตึกพี่น้องเลย โอ้โห ทุกคนดูสิคะ สวยงามขนาดนี้เลยนะคะ ว้าว เห็นแล้วก็จนเว้าบ่ถูกพู้นแหละพี่น้อง โอ้โห มีแต่ตึกพี่น้อง ป๊าด ทางนั้นก็มีแต่ตึกเนาะ มีแต่คอนโดสวยๆงามๆเลยทุกคน อือหือ ตอนนี้เราก็ยืนอยู่บนสถานีนะคะทุกคน ป๊าด พี่น้อง มีแต่ตึกเนาะ สวยๆงามๆขนาดนี้เลยนะคะ ตอนนี้รถก็มาแล้วค่ะ โอ้โห เจริญมากค่ะพี่น้อง มีใครเคยมาหรือยัง ยังไม่เคยมาก็คอมเมนต์บอกกันนำเด้อ น้ำกะมารอบนี้ก็เป็นรอบที่สองเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราสิพาท่านผู้ชมย่างไปเบิ่งทางโซนนั้นอีกเนาะพี่น้อง พี่น้อง อันนี้ก็เป็นฝั่งตรงข้ามเนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ฝั่งนี้ก็จะมีแต่ห้างเนาะทุกคนเนาะ มี เอ็ม โฟร์ เทีย มี เอ็ม สเฟีย มีห้างอยู่นี่เชื่อมต่อหากันประมาณสามห้างเนาะพี่น้องเนาะ ล่าสุดก็คือเพิ่นเปิดใหม่เห็นบ่พี่น้องห้างตัวนั้น ห้างตัวนั้นแหละ ห้างก็บ่จื่อชื่อบ่ได้มี เอ็ม โฟร์ เทีย เอ็ม สเฟีย แล้วก็ เอ็มโฟเรียน อะไรสักอย่างนี่แหละทุกคน จะมีสะ อ่า เสือเชื่อมต่อกันเนาะสามห้าง นี่พี่น้อง มีแต่ห้างใหญ่ๆห้างหรูๆเด้พี่น้อง แล้วก็คนต่างชาติเนาะ มักมาย่างหลายพี่น้องเอ้ย ย่านนี้ก็ได้ นี่ทุกคนดูสิคะ โอ้โห เห็นต้นคริสต์มาสยิบๆยิบๆเป็นบ่พี่น้อง นี่ นี่พี่น้องมาทางนี้ก็เป็นห้างอีกเนาะ ห้างแบบหรูหราขนาดเลยพี่น้อง แล้วก็แบบใหญ่อีหลีพี่น้องเอ้ย ย่างแบบ อู้ น้ำย้านหลงอยู่ถ้าเข้าไปย่างนี่ ห้างเพิ่นใหญ่อีหลีเด้พี่น้อง ดูสิคะ โอ้โห สงสัยประมาณหลายชั้นเติบเนาะพู้ ใหญ่อีหลีพี่น้อง กว้างใหญ่ขนาดเลยเนาะ โอ้ ทุกคน อันนี้เพิ่นบ่ให้เข้าไปเนาะพี่น้องเนาะนี่ เพิ่นบ่ให้เราย่างเข้าไปใกล้ๆนะ เพิ่นเอาอันนี้ปิดเมี้ยนเนาะพี่น้อง ก็เลยเห็นได้แต่เท่านี้นะคะท่านผู้ชมความเจริญย่านนี้นะคะ สถานีไปทางพู้นก็น่าจะเป็นอโศกเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นสถานีพร้อมพงษ์นะคะพี่น้อง อืม รถไฟฟ้ามาอีกแล้วพี่น้อง เอ็มสเฟีย เอ็มโฟเทีย เอ็มฟีเลียน อะไรสักอย่างนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ น้ำก็บ่จื่อชื่อปานใด มาแล้ว อา สวัสดีเจ้า ตอนนี้น้ำก็สิลงจากสถานีเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โฮ สถานีนี้นี่อยากจะบอกว่ามีแต่นักท่องเที่ยวต่างชาติเนาะ คนต่างชาติหลายแหมพี่น้อง คนหลายขนาดเลยพี่น้อง มีแต่ต่างชาติเนาะ
Please purchase your return journey card in the carriage. Thank you. ซื้อตั๋วเพื่อกลับไว้ล่วงหน้า
พี่น้องตอนนี้น้ำก็ออกมาจากสถานีแล้วเนาะ
ขอบคุณค่ะ Attention please. Due to the overcrowding,
ว้า น้ำสิพากัน
please purchase your return journey card in the carriage.
มาเบิ่งไฟอยู่หน้าห้าง
Thank you.
ว้า งามอีหลีพี่น้อง
เรียนผู้โดยสารโปรดทราบ เนื่องจากมีผู้โดยสารใช้บริการเป็นจำนวนมาก
ไฟงามอีหลียิบยับยิบยับอยู่ทุกคน
กรุณาซื้อตั๋วเพื่อกลับไว้ล่วงหน้า ขอบคุณค่ะ
โอ้โฮ แล้วก็คนเยอะมากเลย
Attention please.
อันนี้ M M เอ็มโฟเทียนะคะทุกคน
Due to the overcrowding, please purchase your return journey card in the carriage.
อันนี้เป็น ห้างชื่อห้างว่า เอ็มโพเทียเนาะป๊า
Thank you.
งามขนาดเลยพี่น้อง อ๋อ อันนี้เป็นห้าง เอ็มโพเทีย นะคะทุกคน ถ้ามีภาษาไทยก็พออ่านออกอยู่เนาะ โอ้ งามอยู่เดะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ ป๊า คึกคักอีหลีทุกคน บัดนี้น้ำสิย่าง สิพาพี่น้องย่างมาเบิ่งต้นคริสต์มาสอยู่ห้าง ตรงข้ามกันกับเอ็มโพเทียก็คือ ชื่อห้างอิหยังน้อ <laughs> นี่ทางนี้นะพี่น้องเขาเจ้าชื่อห้างอิหยังเกาะ โอ้โหก็จะมีเวทีเนาะพี่น้องเนาะ สงสัยเตรียมงานไว้ เขาดาวนะคะ นี่มันจะนะ อันนี้เป็นเอ็มสเพีย อันนี้เป็นห้างเอ็มฟอร์เทียเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นห้างเอ็มฟอร์เทียนะคะทุกคน อันนี้เป็นห้างเอ็มฟอร์เทียเนาะ นี่พี่น้องมาเบิ่งต้นคริสต์มาสดูสิคะ ว้า ใหญ่ขนาดเลยเนาะ กลางคืนคือสิงามพี่น้องเลย แต่ว่าตอนนี้ก็เวลายังบ่ทันฮอด ยังบ่ค่ำพี่น้องประมาณสี่โมงปลายๆเนาะทุกคน ว้าพี่น้องต้นคริสต์มาสงามอีหลี งามอีหลีพี่น้อง โอ้โห งามขนาดเลยทุกคน โห นะ ต้นคริสต์มาส งามขนาดเลยพี่น้อง หน้าห้างเอ็มพอเทียนะคะทุกคน ว้า นี่จะมีเวทีนำพี่น้อง บ่แน่ใจว่าช่วงค่ำๆเนี่ยเพิ่นมีงานหรือบ่เนาะทุกคน เดี๋ยว สิท่าเบิ่งท่าติดตามพี่น้องเอ้ยถ้ามีงานก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ พี่น้อง ตอนนี้น้ำก็เข้ามาในห้างแล้วเนาะเพราะว่าน้ำเห็นต้นคริสต์มาสเขาเจ้าแต่งงามขนาดเลยทุกคน ก็เลยอยากพามาเบิ่งเนาะอยากพาพี่น้องมาเบิ่งนะคะ อ่าสวยงามมากทุกคน ห้างหรูหราขนาดเลยพี่น้องเอ้ย กว้างก็กว้างใหญ่ก็ใหญ่เนาะ อ่า สวยงามอีหลี กว้างใหญ่อีหลีพี่น้องเอ้ยหรูหราขนาดเลยเนาะ โอ้โห นักท่องเที่ยวก็หลายหลายพี่น้อง มีแต่ต่างชาติเนาะมีแต่ฝรั่ง อุ๊ย ทุกคนมีแบบนี้ด้วย อุ๊ย ฮะ อุ๊ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยลูกกระตา เอ้า อันนี้เป็น อันนี้น่าจะเป็นโครงกระดูกเนาะ โครงลูกกระตานะคะทุกคน เฮ้ยเนี่ยพี่น้อง เล็กหน่อยตกใจ ผู้คนหลายเลยพี่น้องเลย นี่พี่น้องนำสิพาพี่น้องมาเบิ่งโตแกะ ดูสิ โอ้ ใส่ วิอันนี้ อันนี้เป็นๆเลยปะนี่ ทุกคน เป็นๆเลยปะ พี่น้องซอยเบิ่งแหน่ แกะเป็นๆได้นี่นะ อุ้ย จริงๆเหรอทุกคนดูสิคะ อะไรเนี่ย นี่ แมนบ่พี่น้องแกะเป็นๆบ่นี่ จริงหรือเปล่า ไม่อยู่ <laughs> เหมือนเหมือนจริงมากเลยทุกคน รู้เรื่องแล้วค่ะท่านผู้ชม นำไปทำมัน พลังงานเมื่อกี้นี้ก็จะบอกว่าเป็นหุ่นยนต์เนาะทุกคน แต่ว่าเหมือนตัวจริงขนาดเลยพี่น้องเลย ว้าว เหมือนอะไรนะพี่น้องเนี่ยอันนั้นก็หางกระติกกระติกอยู่เห็นบ่ อ๋อเนี่ยติงอยู่พี่น้องเห็นบ่ เนี่ยติงปากติงเขาอะนะ เหมือนมากทุกคน ฝรั่งฝรั่ง คืออันนี้เลยพี่น้องคือตัวจริงขนาดเลยเนาะ ตกใจขนาดเลยเมื่อกี้นี่เห็นเห็นบ่ ฝรั่งคิดว่าของจริงมัน เมื่อกี้นี้นำไปถามแล้วก็จะว่าหุ่นยนต์นะคะทุกคน อืม โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้นำก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง ติดตามคลิปต่อไปนะคะ ว่าจะพาไปแอ่วไหนต่อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดี สบายดี เอ็ม โฟร์ เทีย